สวัสดีค่ะทุกคน นี่ก็เป็นอีกทรงหนึ่งเนาะค่ะนี่ ทรงขายน้ำปั่น ขายน้ำกาแฟ ผู้ใดสนใจเนาะค่ะนี่ทรงเป็นทรงโมเดิร์น เล็กๆน่ารักกระทัดรัดดี ความกว้างยาวกะ กว้างสามเมตร ยาวสามเมตรครึ่ง สูงก็ประมาณห้าเมตรเนาะค่ะนี่ ผู้ใดคิดอยากสิเฮ็ดนี่ก็เป็น
อืม
ทรงบ้านอีก
สวยดี
ทรงหนึ่งเนาะค่ะนี่ ที่น่าสนใจ มาให้พี่ให้น้องเบิ่ง หน้าต่างเปิดสามทางเลยพี่น้องนั่น เบิ่งทางหน้าทางหลังสอดทะลุปรุโปร่ง อ่า มีประตูเข้าทางหนึ่ง เราจะได้วางของให้มันดูดีเนาะค่ะนี่ ผู้ใดสนใจก็เข้ามาเบิ่งได้เด้อค่ะนี่ งบประมาณเพิ่นก็ประมาณสามหมื่นเนาะค่ะนี่ ราคาที่ให้เขามาเฮ็ดให้ค่ะ
ด้านนอก
อยู่ไกลถนนหนทางค่ะ เด็กน้อยนักเรียนหยังก็ขี่รถกายไปกายมาทำเลดีค่ะนี่ ทำเลเหมาะเหมาะ ร้านก็เล็กกะทัดรัดดี น่าสนใจดีเนาะค่ะนี่ นี่ทางประตูเข้า ขายน้ำปั่น กินยามร้อนร้อน
เดี๋ยวขอดูข้างในหน่อย
อากาศร้อนร้อนกินเลย ผ่านไปผ่านมาเนาะค่ะ เป็นอีก อันนี้หนึ่งที่ให้ขายดีเนาะค่ะนี่ ช่วงอากาศร้อนร้อนก็เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่ง เป็นแนวทาง ผู้ใดคิดอยากสิขายน้ำขายหยังก็น่าสนใจ แถวบ้านเราเนาะ เออ พออันใดพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ด
นะดูทรง
ไป งบประมาณก็บ่น้อยบ่หลายพี่น้อง พอเฮ็ดได้ ก็ฝากคลิปนี้เด้อเด้อค่ะ มีอิหยังดีดีสิมาเว้าให้สู่พี่น้องฟังเบิ่งอีก
ตุ๊บ นี่
ก็ประมาณนี้เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ฝากกดไลค์กดติดตามนางนี้เด้อค่ะ ป้าแต๋นบ้านทุ่ง ก็ขอสวัสดีค่ะ